สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester กับเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองนะคะ วันนี้ก็กลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่เกมนี้มันเปิดมาอ่าประมาณ เจ็ดแปด เดือนได้นะ ก็เล่นตั้งแต่แรก ๆ ที่เปิดเกมมาปุ๊บเนี่ย เล่นมาประมาณ อ่าสองอาทิตย์นะ <laughs> สองอาทิตย์แล้วก็เลิกเล่นไปนานมากนะ ก็ลองกลับมาเล่นดู เพราะว่ามันมีตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายเนาะ อ่าก็ลองกลับมาเล่นดูดูว่ามันจะเกลือหรือไม่เกลืออะไรยังไงนะคะ ก็ปรากฏว่าก็ไม่เกลือนะทุกคน นี่ก็เราได้มานะคะ เสียไปประมาณ เก้าพัน เพชรเนาะ สุ่มรอบแรกเนี่ยก็จะได้เป็นคุกกี้แวมไพร์มานะคะ อ่าตัวนี้ แล้วก็รอบสองเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้ระดับ epic เลยเนาะ แล้วรอบสามคือแบบรอบรอบสองเนี่ย มันจะเป็นแม่มด อ่า มีตาไฟอยู่นะคะ ถ้าเป็นระดับ epic หรือระดับ rare ๆขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเป็นรูปหัวใจใช่ไหม แล้วก็ เลย เอ้ย รอบที่สามเนี่ยก็เลยตัดสินใจกดข้ามนะ พอกดข้ามปุ๊บ อ่า ก็เป็นคุกกี้นางฟ้าทะเลมานะคะ ก็ไปดูรีวิวต่างๆมาเนี่ย คือตัวนี้ช่วยในการผ่านด่านได้ดีมากๆนะคะ ก็แต่แอบเสียดายหนึ่งก็น่าจะหา หาตัวไอเศษอัพดาวนี่ยากนะคะ ยากมากๆเนาะ เพราะมันเป็นระดับ Legendary ด้วยนะ อ่า นะคะ ก็นะ แนะนำกันได้นะทุกคนว่าพี่ควรจัดทีมแบบไหนเนาะ อันนี้ชั่งใจอยู่ว่าเราจะเอาแบบว่า ตัวนี้ ตัวรสเชอร์รี่เนี่ย มาใส่คู่กับ นางฟ้าทะเลดีไหมเล่นคู่กันเนาะ อ่า เพราะตัวนี้มันก็มีแบบ skill มันเป็นแบบมี stun ด้วยนะคะทำให้ stun ด้วยเนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็มี stun เหมือนกันนะคะ อ่า ยิงใส่น้ำใส่ศัตรูห้าตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดเนาะ ก็มี stun ด้วยนะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าควรเอาตัวไหนออกควรเอาตัวไหนใส่นะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะ แนะนำกันได้นะทุกคนนะเพราะพี่ใช้เนี่ยนางฟ้าทะเล คุกกี้แวมไพร์นะคะ ซอสพริก แล้วก็คัสตาร์ดนะคะ แล้วก็มี อาจจะใช้แท้งเป็นคุกกี้อัศวินแทนเนาะ ก็เดี๋ยวจะดองเพชรน่าจะได้ประมาณอ่าสะสม ดองไว้รอสักประมาณสองหมื่นหมื่นกว่าสองหมื่น epic น่าจะออกอยู่นะคะ ก็จะรอคุกกี้รสนมนะคะ ไม่รู้มันจะออกมาให้ไหมนะ ก็น่าจะได้ epic อยู่แต่ epic ตัวไหนก็ต้องมารอลุ้นอีกทีเนาะ เดี๋ยวถ้าสะสมดองเพชรครบเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมาทำคลิป สุ่มให้นะคะ เพราะว่า รอบแรกที่สุ่มได้นางฟ้าทะเลกับอ่าแวมไพร์ไปเนี่ย ไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะออกไง ไม่คิดว่ามันจะมา จะมากับดวงอะไรอย่างนี้เนาะ เออ บางคนสุ่มแทบตายไม่ออกอะไรอย่างนี้ หมดไปเยอะมากนะคะสำหรับระดับ Legendary เนาะ อ่า นะคะ ก็อาจจะมี stream ด้วยในเกมนี้เนาะ เดี๋ยวตอนช่วงท้ายคลิปก็จะไปลอง อ่า เจ้าคุกกี้นางฟ้าทะเลให้นะคะ ไหนๆก็ได้มาแล้วก็ไปลองเล่นดูเนาะ แล้วส่วนของ เจ้าตัว อ่า สวนจัดสวนเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ เลเวลอยู่ที่เลเวลสิบอยู่เลยนะคะ ชื่อในเกมก็ชื่อนี้เลยนะสำหรับใครที่เล่นอยู่เป็น ขาประจำอ่า เอฟ ซี ของเกมนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็แนะนำกันได้นะคะทุกคนนะ เนี่ยเรารับของไปนะ ก็ปราสาทก็อยู่ที่เลเวลหนึ่งอยู่ เพราะเราเคลียร์ในสองขีดสิบสี่ยังไม่หมดนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ คุกกี้รัน Kingdom นะคะ ก็พี่กลับมาเล่นแล้วนะคะ กลับมาเล่นแล้ว แล้วก็อาจจะมี stream ใน Fanpage ฝาก Fanpage ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ ThipZester เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ เข้าไปติดตาม เข้าไปกดกระดิ่งกันได้นะคะ ก็จะแบ่งอาจจะแบ่งเวลา stream วันเสาร์อาจจะเป็นคุกกี้รัน Kingdom อ่ะ วัน อาทิตย์อาจจะเป็น อาร์ วี นะคะ ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ถ้าว่างเมื่อไหร่ก็อาจจะมี stream เพิ่มด้วยเนาะ อ่า ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าแบบ เอ้ยสนใจจะให้ stream คุกกี้รันไหมอะไรยังไงนะคะ ก็บอกกันได้เลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปลองลงในด่านดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างกับ อ่า cookie นางฟ้า ตอนนี้ลงมาถึง สองขีดสี่อยู่นะคะ อ่า เราเริ่มสองขีดห้าเลยเนาะ ก็ทีมที่จะลงเนี่ยก็จะมี cookie อัศวินนะคะ แล้วก็มี cookie ทะเลนะ นางฟ้าทะเล แล้วก็มีอันนี้ พ่อมดตัวนี้ แล้วก็แวมไพร์คัสตาร์ดนะคะ อ่ะ กดลงไปเลยเนาะ เออใช้ประมาณนี้ แต่ตัวนี้อ่ะอัศวินมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เนาะ อยากได้เหมือนกัน อยากได้ cookie epic มานะคะ cookie แบบตัว tank epic มานะคะ เพื่อมายืนตรงนี้เนาะ มันจะได้ถึกๆกว่านี้นะคะ อันนี้ระดับมัน ไม่ถึก ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะ อ่ะ ลองมาลองสักสองตานะคะ เราจะกด auto ไปเลยนะ สักสองด่านนะทุกคน นี่สองขีดห้านะคะ ที่ลงนะ เนี่ยมัน skill หมู่แบบปุ้มเดียวหายอ่ะ ยิงสายน้ำออกมา ปึ๊บ เออ โอ้โห ปุ้มเดียวหายนะ หายจริงๆนะ เคลียร์ด่านได้สบายๆเนี่ย ตอนนี้ปั้นยาวเลย ปึ๊บ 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 อ้าว เด้งหายนะ มาแล้ว <coughs> นี่เห็นไหม ปึ๊บเดียวหายนะ ยิงสายน้ำมา cookie นางฟ้าทะเล เรียบร้อยนะคะ ผ่านด่านได้สบายมากเนี่ย ก็มีแวมไพร์ด้วยเนาะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยก็ถือว่าดวง กลับมาเล่นพร้อมกับดวงนะ เออนะ คิดว่าจะเกลือแล้วนะทุกคน ได้ดี legendary มาหนึ่ง epic มาหนึ่งก็โอเคแล้วนะ สำหรับเก้าพันเพชรเนาะ อ่ะ เรามาลองอีกด่านหนึ่งนะคะ สองขีดหกนะ ก็มีตั้งแต่เลิกเล่นไปเนี่ยโหนานมากนะ เจ็ดแปด เดือน เจ็ด เดือนแล้วมั้ง ที่ไม่ได้เล่นเนาะตั้งแต่เกมเปิดมาใหม่ๆเล่นแรกๆนะ ก็หลังๆมาเลิกเล่นไปเนาะคือมีคุกกี้ มาใหม่เยอะมากนะคะอนาคตก็เพิ่มมันน่าจะมาอีกเยอะเลยเนาะ มีระดับ Legendary Epic แล้วก็มี ระดับอีกอันนึงอะนะ ก็ถือว่าโหดนะคะ อ่าปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยมันมันเลือดเหลือประมาณครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ถ้าได้ epic มามันก็จะยืนได้นานกว่านี้ถึกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย ปื้มเดียวหาย นางฟ้าทะเลดีช่วยในการผ่านด่านได้ ดีมากๆนะคะคือได้มาเริ่มแรกอ้าวอาสวินเราไปแล้วนะ ปึ๊บ เรียบร้อยนะคะ เนี่ย ตอนนี้อยากได้ อยากได้แท้งนะ โอเคสองดาวเองเนาะเพราะมันตายไปหนึ่งตัวนะคะสวินตายมันบางอ่ะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ ได้ epic ระดับแท้งมานะคะเดี๋ยวรอดองเพชรไว้เนาะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการผ่านด่านเนาะ สำหรับเอาแวมไพร์กับคุกกี้นางฟ้าทะเลลงนะ ก็ที่สุ่มนะคะที่สุ่ม อ่าที่ได้นางฟ้าทะเลจะสุ่มตู้นี้ จริงๆอยากได้อ่าเขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้ ออลี่เบอรี่ <laughs> เนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าระดับนี้ระดับนี้กับระดับ Legendary เนี่ย อันไหนมันแบบ เออที่สุดคือที่สุดของมันแล้วอะที่สุดของเกมนี้แล้วอะนะคะ ก็อย่างน้อยๆอ่ารอรอบหน้ารอบหน้าจะมีคลิป รอดองเพชรให้ครบก่อนนะ ก็จะมีคลิปมาสุ่มนะก็อยากได้แท้ง epic เนาะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมนะเนี่ยเศษน่าจะหายากมากนะ เศษของคุกกี้นางฟ้าทะเลเนี่ย อัพดาวน่าจะยากอยู่นะ อ่ะก็สุ่มตู้นี้นะคะตู้นี้ตลอดเลยนะได้ epic มาหนึ่งแล้วก็ได้ Legendary มาหนึ่งนะตู้คุกกี้พิเศษตรงนี้นะคะอันนี้ไม่ได้สุ่มนะตู้ที่สองนี่ไม่ได้สุ่มเพราะเรามาสุ่มตัวนี้พอใน rate รู้สึกว่าถ้าเราแบบเฮ้ยมัน มันมีดวงอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะได้ตัวที่หน้าตู้มานะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ เกม Cookie Run Kingdom ในการกลับมาครั้งนี้นะคะก็ถือว่ามากับดวงอยู่นะยังไม่เกลือนะคะ เก้าพัน เพชรเราได้ epic มาหนึ่ง Legendary มาหนึ่งนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะอย่าลืมแนะนำกันได้นะว่าควรเอาตัวไหนปั้นควรเอาตัวไหนออกอะไรอย่างนี้เนาะแนะนำกันได้คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้กันเยอะนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ